สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ เข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาพูดถึงเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ที่เป็นเงื่อนไขของโครงการคนละครึ่ง ที่ทางรัฐบาลมีเงื่อนไขว่าการใช้จ่ายของแต่ละคนนั้นที่มีสิทธิ์ได้รับซื้อสินค้าในร้านค้าที่ร่วมโครงการนั้น คนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อวัน ยังมีหลายๆคนนะคะ ยังสับสนงงกับการใช้จ่าย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทอยู่นะคะว่าต้องทำอย่างไรนะคะ แล้วเงินเหลือสามารถทบไปใช้ในวันพรุ่งนี้ได้ไหม หรือมีเงื่อนไขอะไรนะคะ เดี๋ยววันนี้มาทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันอีกรอบค่ะ สำหรับโครงการคนละครึ่งนะคะ ได้เปิดให้พี่น้องประชาชนนะคะ ไปใช้จ่ายผ่านโครงการนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานั่นก็คือเมื่อวานนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมค่ะ ก็ยังมีหลายๆท่านนะคะ ยังงงและก็สงสัยกับการใช้จ่ายเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวันอยู่นะคะ ว่าสรุปแล้วนะคะ ว่าใช้จ่ายเนี่ยต้องทำอย่างไรกันแน่ ยังงงอยู่นะคะ เดี๋ยววันนี้จะอธิบายไปชัดๆไปทีละข้อนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ วันนี้นะคะเราจะไปซื้อสินค้าจากร้านค้าที่ร่วมโครงการนั้น สามร้อย บาทนะคะ เราก็สแกนจะเงินจ่ายผ่าน G-Wallet ของเรานั้น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ทางรัฐบาลนะคะ เขาจะจ่ายให้อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ตรงนี้ก็คือเราก็จะใช้เต็มวงเงินที่เขาได้จำกัดจำนวนไว้นั่นก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อันนี้ก็คือไม่มีปัญหาทุกคนเข้าใจหมด แล้วจะไปต่อกันที่ตัวอย่างที่สองนะคะ ตัวอย่างที่สอง บางท่านนะคะ ไปซื้อสินค้า วันนี้ สองร้อย บาทนะคะ ก็สแกนเงินจ่ายผ่านร้านค้าเลยนะคะ ผ่าน G-Wallet เราจ่ายเอง หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ทางรัฐบาลนะคะ จ่ายให้อีก หนึ่งร้อย บาท เพราะฉะนั้นเราจะเหลือเงินอีก ห้าสิบ บาทสำหรับวงเงินในการใช้จ่ายในวันนี้ เราจะใช้จ่ายเพิ่มเติมอีก ห้าสิบ บาทก็ได้ หรือเราจะไม่ใช้จ่ายระบบเขาก็จะไม่ตัดไปนะคะ ตัวนี้เขาก็จะยกยอดเหลือที่เหลือ ห้าสิบ บาทนะคะ เอาไปทบรวมในวงเงิน สามพัน บาทที่ถูกหักลบไป หนึ่งร้อย บาท นั่นก็คือจะเหลือเงินอยู่ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ ซึ่งวงเงินตัวนี้เขาก็จะไม่ได้หายไปไหนค่ะ เขาก็จะลบจากยอดที่เราซื้อสินค้าจากร้านที่ร่วมโครงการค่ะแต่ว่าจะไม่สามารถนำไปทบเป็นวงเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทของวันถัดไปได้นะคะ หลายๆท่านยังเข้าใจผิดว่าวันนี้เหลือเงิน ห้าสิบ บาท พรุ่งนี้ได้เงินอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วเอามารวมกันเป็นวงเงิน สองร้อย บาทที่ใช้จ่ายในแต่ละวันนั้นได้ไหม ไม่ได้นะคะ ยังไงทางรัฐบาลเขาก็จำกัดจำนวนให้เราใช้จ่ายได้แค่ หนึ่ง ร้อยห้าสิบ บาทต่อวันเท่านั้นค่ะหลายท่านนะคะก็ยังเข้าใจผิดอยู่นะคะว่าถ้ายอดเงินคงเหลือวันนี้นะคะ สามารถเอาไปทบกับวงเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทในวันถัดไปได้ แล้วก็ไปใช้จ่ายอะค่ะ อันนี้ความเข้าใจคลาดเคลื่อนแล้วก็เข้าใจผิดนะคะ เพราะว่าทางรัฐบาลเขาจำกัดจำนวนการใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ท่านจะไปซื้อสินค้าเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ก็เขาก็จะมียอดสุทธิคงเหลือตามที่ลูกศรชี้นะคะ ด้านบนสุดนั่นเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลใจนะคะ ใครที่ซื้อสินค้าไม่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เขาก็จะเอาวงเงินที่เหลือนะคะ ไปทบเป็นยอดสุทธิโชว์ให้เราเห็นค่ะ บางคนบอกว่ากังวลใจกลัวจะ อ่า ยอดเงินตัวนี้หายไปนะคะ โดยที่เราไม่ได้ใช้จ่ายอะไรเลยนะคะ อันนี้ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ สำหรับใครที่เปิดใช้สิทธิ์ครั้งแรกแล้วนะคะ ครั้งที่สอง ที่สาม ที่สี่นะคะ จะไปใช้จ่ายตอนไหนก็ตามที่เราสะดวก เพราะว่าโครงการนี้ยาวค่ะ ไปถึงสิ้นปีเลยนะคะ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะคลายข้อสงสัยให้ใครหลายๆคนได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์นะคะ รบกวนช่วยแชร์ไปด้วยนะ ท่านอื่นเขาจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารค่ะ ใครที่มีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะคะ ให้เม้นไว้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวทางช่องจะรีบไปตอบคำถาม ถ้าคำถามใดนะคะ ที่ทางช่องไม่ทราบ เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลมาให้นะคะ ก็หวังว่าทุกๆคนนะคะ จะมีความสุขแล้วก็มีความรู้กับคลิปนี้ค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่คอยติดตามแล้วก็อัปเดตข่าวสารกับทางช่องมาโดยตลอดนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่ง ทางช่องได้ลงข้อมูลไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการใช้เงินนะคะ การค้นหาร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ หรือวิธีการเติมเงินเข้า G-Wallet นะคะ ว่าทำอย่างไร สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยค่ะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะที่คอยติดตามแล้วก็อัปเดตข่าวสารมาโดยตลอด ครั้งหน้านะคะ จะมีข่าวสารอะไรมาอัปเดตอีกนั้นฝากติดตามด้วยค่ะ วันนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดคำพูดไหนไม่สุภาพนะคะ คำควบกล้ำนะคะ ลอลิงรอเรือไม่ชัดเจนก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านผ่านพ้นวิกฤตแบบนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ